Dontink React วันนี้ผมอยู่กับรายการ Boys Planet 999 ไม่ใช่ สำหรับนี้อยู่กับรายการ Boys Planet นะครับผม ถึงคิวของรายการ Survival ที่รอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานผมสำหรับรายการ Boys Planet นะขอเกริ่นคร่าวๆแล้วกันนะผมสำหรับรายการนี้นะรอบนี้เนี่ยจะเป็นของผู้ชายเนาะก็แน่นอนว่าทำแบบมันสลับกันมาอยู่แล้วแต่แรกนะเป็นแบบผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างงี้เนาะรอบนี้ก็เป็นคิวของเด็กฝึกผู้ชายนะผมแล้วก็แบ่งเป็น2กลุ่มนะคราวที่แล้วแบ่งเป็น เกาหลีจีนญี่ปุ่นใช่ไหม3กลุ่มแต่ว่ารอบนี้แบ่งเป็น2ผมคือเกาหลีกับ
Yes.
global นะ global ก็คือแบบรวมเลยสัญชาติไหนก็มาได้หมดนะแน่นอนว่ามีเด็กฝึกไทยของเราไปด้วยนะผม3คนนะ EP 1เนี่ยผมเหมือนเห็นแค่2นะไม่รู้ว่าอีกคนนึงแสดงอยู่ในกลุ่มไหนหรือเปล่าหรือว่ายังไม่ได้แสดงนะจะดู EP 2ก็ได้นะผมหรือใครเห็นก็มาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะเกณฑ์การตัดสินในรอบแรกเนี่ยก็จะแบ่งเป็นดาวนะจะให้ดาวมีทั้งหมด4ดวงใครแสดงดี performance ดีร้องดีแบบครบถ้วนอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น4ดวงเขาเรียกว่า All Star นะสำหรับรายการนี้ก็เหมือนจะมีแบบ feel แข่งขันด้วยนะก็คือเหมือนว่าถ้า K Group เขาแบ่งเป็น K Group กับ G Group ใช่ไหม Global กับ Korea นะก็ถ้าฝั่งไหนเนี่ยได้ดาวรวมเยอะกว่าเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ดูผมคิดว่าน่าจะเป็นเพลง title ของรายการอะใช่ไหมที่เขาปล่อยออกมาแล้วนะแต่ผมไม่ได้ทำ react นะ นั่นแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นเพลงนั้นนะคือแบบว่าถ้าใครได้ดาวเยอะกว่าเนี่ยฝั่งไหนได้ดาวเยอะกว่าจะเหมือนได้ดูเพลงนั้นก่อนได้ฟังก่อนอะไรแบบเนี้ยก็จะอาจจะมีเวลาซ้อมมากกว่า1วันอะไรประมาณนี้นะผมเดานะ
Okay.
ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปดู stage ผมขอดู stage ตามที่ในรายการเขา present มานะแบบว่า stage ปังๆอะไรอย่างนี้นะส่วน stage ยิบย่อยอื่นๆก็ฝากไปติดตามรับชมกันเองนะผมก็เดี๋ยวไปกันแล้ว ก่อนรับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมก็เปิดตามรายการไปเลยนะสำหรับเด็กฝึกกลุ่มแรกเป็นของ Jellyfish Entertainment นะผมก็มีฮันยูซอป จางยอจุน Park Gun Wook แล้วก็พักฮยอนบินนะครับผมมากับเพลง GBTB นะของ Very Very นะ ผมรู้จักวงอยู่นะแต่ว่าไม่โอ้แทบไม่ได้ฟังเลยก็ว่าได้นะผมเพลงนี้ก็ไม่รู้จักนะก็เดี๋ยวไปดูกันนะผมว่าเป็นยังไงบ้างนะเพลงนี้ นี่ผมดูรายการมาแล้วนะก็ มาเรียกรอบ2ดูเดือดนะเพลงนี้ซาวก็แบบร็อกจัดแล้วนะ แทบจะเมทัลแล้วนะ ไง
Who's gonna pull the trigger? 운명을 가린 shot. No more barriers.
อือหือ
Who's gonna pull the trigger?
โอ้โห energy ก็ดี
다 무너뜨려. You can beat him up. Yeah, you can beat him up. Are you ready now? 속삭이는데도 왠지 익숙해
ผมปักไว้อยู่นะคนนี้
처 음 보는데 도 더 깊이 감춘 너의 맘에 빛을 던지고 숨을 불어넣어.
กอนอุก
우린 갇혀버린 플레이어 사라진 시간을 찾아 헤맨 prayer. So we keep on running for, so we keep on running for Tonight, tonight, tonight.
อือฮึ
Yeah, 이 barrier 너머의 세계 burn it better than running I keep from the bottom. 내 길을 개척한 feel like 몇 천의 영감 이제 좋게
너와 나 닮은 우리들 자유로운 이 리듬.
โอเค อ้าวเสียงหายเสียงหาย
Go beyond the barrier.
อืม
Go beyond the barrier.
Who's gonna pull the trigger? 운명을 가린 shot. No more barriers. Who's gonna pull the trigger? 다 무너뜨려. You can beat him up.
เอเนจีเริ่มตกนะบางคน
Shoot out tonight. Who's gonna pull the trigger?
คนนี้แบบว่าโคตรมั่นใจนะกอนอุกอะ
더 뜨거워진 We can shoot it out. Yeah, we can shoot it out.
สีหน้าดี energy ดี ไม่ drop เลยคนนี้ แต่มีร้องแบบนิดนึงนะ ตรงท่อนแบบกลางๆอะ ก็พัฒนากันต่อไปนะ ใครอยากรู้ผลก็ไปดูในรายการนะผมว่าได้คนละกี่ดาวอะไรอย่างงี้นะ ได้ All Star หรือเปล่า รายการนี้เนี่ยคือคุณภาพหลายคนนะ ผมยังแบบว่าปักใจไม่ได้ว่าจะเชียร์ใครดีอะไรแบบนี้นะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะ ตอนที่กลุ่มที่สอนผมเป็นเด็กฝึกจากฝั่ง G Group นะ มีค่ายสังกัดด้วยนะ คือ Wake One นะผม มีแอนโทนีนะผม มิน แล้วก็ Haruto นะ เอาจริงผมดูตอนแรกเนี่ยแบบว่า เหมือนแบบผมสบประมาทนิดนึงนะว่าเฮ้ยมันธรรมดาหรือเปล่า อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่แบบ ตัวตึงฝั่ง G Group นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปผมกับ Glitch Mode นะ Glitch Mode ของ NCT Dream นะผม ไป อือหือ แต่มีเตรียมการแสดง
Scratch that, bring it back. 네 없어.
แสดงสีหน้าโคตรตึง
보험이 고장났어.
ดูสเต็ป
다 어제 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 더 되가 돌아 아멘.
โอเค
Trouble, trouble.
คนซ้ายไม่หล่นนะ
I'm on a glitch mode. Hey, hey, watch me, I'ma be crazy. 좀 더 못 hands up. 저리 가나 into my mind. 함하게 버티는 ransom.
Okay.
왜 이래, 왜 이래, 왜 이건 치명적인 사태.
Shutting me down, shall we got what did I say?
โอ้
I'm too much.
เฮ้ย ผมนึกถึงมาร์กเลยเมื่อกี้ โอ้ คนนี้นิดนึงนิดนึง เหนื่อยเหนื่อย
몸이 지배해. There was no you,
คุมเสียงไม่ได้ละ
there was no me.
โอ
감정만 또 다른 place.
้ มีพลาดเหมือนกัน ตอนแรกผมดู ไอ้คนนี้ดี คนนี้ดี
Out of the space.
เอา high note ไม่ถึง
Hey Hey
high note หลุดอยู่ ผมดูในรายการเนี่ยเขาตัดมาแต่ซีนแบบว่าแจ่มว้าวไง
Hey
แต่โอเคอยู่นะ
Scratch that, bring it back. 네 옆에서 온몸이 고장났어. 저 어지 어지 어지
ดู timing โคตรเป๊ะ
저 돌고 돌아 on it. 전에 없던 situation 너 아닌 너만 invitation. Trouble trouble like a mister 비상이 걸려
การแบบว่าใช้ร่างกายดี มาก
I'm on a glitch mode.
โอเค จริงถ้าดูรายการแบบโอ้โอ้ตุ๊บปุ๊บอะไรอย่างนี้เลยนะ มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะไม่งั้นมันจะมาฝึกทำไมมันเป็นไอดอลแล้วทั้งนั้นนะยังอยู่กับฝั่ง G Group นะผมสำหรับกลุ่มที่ 3 นะเด็กฝึกกลุ่มที่ 3 ก็อ่านชื่อกันเอาเลยนะ คือแบบทั้งฝั่งจีนฝั่งไต้หวันอะไรเงี้ยผมแบบไม่ไหวจริงชื่อนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยผมกับเพลงTiger Inside นะของ Super M นะผมไปครับผมธีมแบบว่าใช้ได้นะ costume
물고부리는 야구강식의 forest 우스케 속에 타오르요는 불씨 번지지 못하게 쏘돌려 날 밟지 Don't tell me, tell me up, tell me, tell me up.
가만히 놔두면 너라 물어 난 솔직한 뜨며 이빨 드러내지만
더는 나를
จริงการเต้นอะแบบ
하지만
ส่วนใหญ่จะได้เรื่องการเต้นกันแหละแต่การร้องเนี่ยจะมีปัญหากันซะส่วนใหญ่โอ้นิ่งนิ่งมาก
너 위에 let's grow.
โอ้
So bring it on, bring it on, bring it on. 네 안에 호랑이 더 거침없이 세상에 널 마구 불어놔
โอเค
너의 걱정거리 씹어먹어야
คนหลังนู้นหลังทางซ้ายอ่ะไปอยู่ซ้ายสุดแหละซ้ายสุดอะเต้นแบบเต็มมากนะ
Wake up 깨워봐 깨워봐 hurry up. 네 안에 호랑이 더 거칠어지 숨소리 힘껏 질러봐 Show me what you got.
อือฮึคนหน้าสุดอะยังแบบว่าไม่เท่าไหร่ เออเขาเตรียมกระบองมาด้วยหว่าคนนี้ดูดูโอ้โห skill เขาเยอะหงอคงว่ะว้าใช้ได้นะคนหน้าสุดอะ กลุ่มต่อไปนะผมเป็นอยู่กับ G Group อยู่เหมือนเดิมนะ จาก USA นะผม Made in USA นะ เด็กฝึก 2 คนนะผมมี J แล้วก็ Na Kamden นะ น่าจะใช่นะ ถ้าชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็มากัน 2 คนแสดงเพลงRush Hour ของ Crush ใช่ไหม จะบอกของ J Hope นะ น่าจะเป็น Crush แล้วก็ฟีดกับ J Hope นะผมปะ Rush Hour คนนี้ผมก็ปักเหมือนกันนะ พี่เจนะ ทางซ้ายพี่เจ
Do you guys know this song? Hey ladies, gentlemen, do what you wanna do, baby.
มีเกริ่นมีเกริ่น โอ้
Ow!
โชว์ skill ก่อนเลย
Let's get it!
All right.
bro
I've been walking on the street, yeah. You in village에서 한강 지냐 한남동을 지나와서 언덕길로 클락션은 목이 쉬어 퇴근길마다 삐걱삐걱.
แบบ perform ก็ดีอะ
We gotta celebrate 넌 즐기기만 해 yeah.
โอ้ อือหือ
누가 뭐래도 baby. Hey, yeah. Hey ladies, gentlemen, do what you wanna do, baby.
เรียกว่าแบบ swag จัดๆอะ
Hey, ow, let's go.
그러니까 노래 뛰어 분위기 님이 popping bottle 샴페인 가볍게 봄 리듬 이르는 박자 타이트 3년 시간에서 방이 꽉 막힌 방 보다 바깥 세상 흉내면 차를 이제 시작
อือหือ Na Kamden ก็ดีนะ แต่ว่าแบบ ผมรู้สึกไม่ออร่าเท่าไหร่นะ
밟은 뒤 어깨 춤을 춰
สำหรับผมนะ
일단 갈고 닦았어 이제 눈을 떠 다음 챕터 3년 묵은
Back again.
อืม
DVD를 꾸준히 쭉 Click my preview break 없이 앞으로 달리는 쭉.
วู้
Hit me, hit me, hop till the back, back. 다시 clap, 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 and then hit that. 하나 둘 모여 마치 traffic jam. Get up,
มันแบบหล่อเหลาเอาการว่ะคนนี้
get up. 그러니까 너는 hit me, hit me, hop till the back, back. 따라해 어떤 생각보다 쉽지.
แต่เต้นเป๊ะทั้งคู่นะ
모두 모여 마치 traffic jam.
อือฮึ
Get up. Hey, take 'em to the bridge. Can J J us our.
อย่า <laughs> ฝากไว้อีกคนนะ พี่เจนะผม สุดยอดจริง ที่จริงก็น้องทุกคนอะยกเว้นพี่ฮุยอะนะ มาดูทางฝั่งของเกาหลีบ้างนะกับค่าย UAY นะ ก็มี Han Yu Jin จียุนซอ Kim Gyu Vin แล้วก็ยูซึงอนนะ ซึงออน ยูซึงออน ก็อย่างที่บอกเลยว่าแสดงเพลงเดียวกันนะ ก็คือKick It นะผม เดี๋ยวไปดูกัน ไป อือฮึ กลุ่มนี้โคตรตึงนะบอกเลย ผมรู้สึกว่าค่ายมีความลำเอียงปะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ อันนี้แบบมี mix เพลงอะไรให้ได้แบบโชว์ skill ปึ๊กปักปึ๊กปักนะ mix เพลงใหม่
Let me introduce some new thing.
โอ้ energy ดีมากเมื่อกี้
Thing, thing.
คนนี้รู้สึกเป็นแบบว่าเหมือนหัวหน้าทีมอะไรอย่างงี้นะ leader
날아다녀 하루 종일.
ไม่หลุดกันบ่อยมากเลยรายการนี้
My world 만들어가 yeah.
สตาร์ทโน้ตแรกได้ดี
상상조차 할 수 없었던 아주 극적인 장면 그 깊은 곳에
마치 펼쳐진 새로운 세상들
คนนี้มักเน่ปะ
잡힐 듯 내 안으로 들어와.
어둠 끝에 다시 난 새로 태어나.
ดีกว่านะ ดีกว่าอันเมื่อกี้เลย ดีกว่าของ G Group นะ อือหือ
난 앞으로 뛰어져 New day, new day, new day. 난 앞으로 뛰어져 Bruce Lee. 날아다녀 하루 종일 Bruce Lee. 날아다녀 하루 종일 Bruce Lee.
อือหือตืดตืดโอ้โหผมก็ชอบเลยจังหวะแบบตืดตืดอะไรเงี้ย <laughs> ตึงกลุ่มนี้ตึงมาก ทั้ง4คนเลยนะ ต้องจับตาดู ต่อไปก็ยังอยู่กับ G Group นะ EP นี้เหมือน G Group เยอะไหม อยู่กับน้องแมทธิวนะผมจากประเทศแคนาดานะ ตอนแรกผมดูอ่ะ ดูเหมือนแบบประหม่าหรือว่าเกรงๆอะไรหรือเปล่านะ แต่ก็แสดงได้ดีนะ เดี๋ยวลองไปดูกันไปผมกับเพลง All I Wanna Do นะ ของโลโก้ปะยิ้ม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 
Girl, 말해줘 네 맘 바로 지금. Baby 같이 올라가자 하늘 위로. All I wanna do is kick it with you.
ร้องแบบว่า stable มากนะ แบบเสถียรอะ ไม่ค่อยแกว่ง
너의 몸에 그린 것만 같은 미술.
โอเค
오늘 이상처럼 네 마음을 see through. All I wanna do is kick it with you. Girl 뭐가 중요한지 baby 바로 말해줄게.
โอ้
지금 5천만 원짜리 시계 찼지만 나는 너로 신나키지.
เต้นได้นะ สเต็ปแบบว่าแบบลื่นๆไหลๆนะ
네가 원한다면 잘게.
ไม่ได้แบบว่าดูแข็งดูอะไรแบบนี้นะ
새 따위는 안 통하니까. 정말 신기한 여자. 나를 너로 가게 만드니까 baby oh yeah.
ซ้อมมาดีซ้อมมาดี
상상했어 girl all night. 몸에 tattoo 보여줘 if
It's alright.
อือหือ โอ้ สเต็ปดีมาก มีแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมานะ เอ้ยได้นะ skill เขาได้อยู่นะแต่ตอน ดูในรายการเหมือนแบบว่าเอ้ยขี้อายหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ เอา ใช้ได้อยู่นะ เอ้ยคนนี้น่าจะตามองอยู่นะน้อง Matthew นะ คนนี้ก็ปักไว้ปักไว้ มาที่ K Group แล้วนะผมบอกเลยว่า คนนี้ต้องขอใช้คำว่าโคตรพ่อโคตรแม่หล่อนะ อยู่กับ Sung Han Bin นะผม คือคนนี้เนี่ย จริงๆถ้าใครดูอาจจะได้คู่จิ้นแล้วหรือเปล่านะเป็นแบบคู่พ่อลูกอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ก็คือน้อง Matthew เมื่อกี้แล้วก็ฮันบินนะเหมือนจะเคยเป็นแบบเด็กฝึกด้วยกันหรือเปล่านะอันนี้ คือผมอ่านซับแล้วก็แบบว่างงๆนิดนึงนะ <laughs> แต่เราว่าน่าจะเคยฝึกด้วยกันนะสองคนนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมฮันบินนะแสดงเพลงBeautiful Beautiful นะของ On and Off นะ ONF ไปดูกันเลยครับผม เพลงนี้ผมเหมือนเคย react อยู่นะ ดูดิดูดิ อือ คนนี้เต้นเป๊ะปังเวอร์นะเหมือนได้แบบเคยเป็นเด็กฝึกแต่ว่า ดูดิ energy โคตรดี องศาดีมาก
숨소리 0.1초에도 담긴 내 진심
เดี๋ยวผมพูดตอนท้ายคลิป
깊은 진심 너와 난 이 순간도 팽창하고 있는 큰 우주
โอ้โหดูดิ แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแหละแบบ
깊은 우주
สุดอะกล้ามเนื้อโคตรดี
사람들이 짜놓은 랩에
ดูดูดู อ๋อคนนี้เขาเต้น waacking
나를 끼워넣지 않아.
ไปดูรายการนะมีแข่งกับลิฟเจด้วยนะ
미움받을 용기 세팅할게. 상처는 더욱 날 성장시켜. 오늘도 수고할 나에게 축복을. I'm beautiful 넌 hey yeah yeah yeah.
โอ้โหดูดิ
내 삶의 모든 외침이 곧 예술.
โอเค
I'm wonderful 네가 라라라라 보란 듯이 우리 활짝 피어나.
โอ้
불러 노래.
อือหือโอ้โห ของดี ของดีเคกรุ๊ป
살아있다 우리 꿈을 꾼다 우리 아름다운 우리 여기에 있다. 빰빠밤빠밤빰빰 빰빠밤빠밤빰 빰빠밤빠밤빰빰.
อ๋อ ไอ้ผมอาจจะใช้คนนี้ก็ได้นะ สุดมากเลยผมรู้สึกได้ถึงความเป็นพี่ซึงอูตอนที่ผมดู Produce X ตอนนั้นนะ ปักเบอร์หนึ่งไว้ก่อนนะคนนี้เบอร์หนึ่ง จริงๆฮันบินเนี่ยเป็น เขาเรียกไงเขาเคยอยู่ในเป็นพวก trainee เด็กฝึกในค่ายมาก่อนอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็เหมือนแบบรู้สึกตัวเอง ไม่ค่อยพัฒนาอะไรเงี้ยมั้ง
Yes.
รู้สึกผิดหวังอะไรเงี้ยก็เลยออกจากค่ายมาแล้วก็ไปเป็นแดนเซอร์ backup อะไรประมาณนี้นะก็จะเห็นว่าแบบการเต้นที่ตึงจริงนะเป๊ะปังเวอร์องศานี่แบบล็อกปึ๊กปักการขยับร่างกายคือแบบโหสุดยอดของจริง ก็อันนี้กลับมาตามล่าความฝันอีกครั้งหนึ่งนะจริงๆก็ร้องไม่ได้แย่นะจริงๆเขาบอกว่ามีแบบว่าไม่มั่นใจเรื่องร้องนี่แหละก็เดี๋ยวมาร่ำเรียนกับปรมาจารย์แล้วก็พัฒนากันในรายการนี้นะผม เอาใจช่วย ก็จริงๆไฮไลท์รายการก็จบประมาณนี้นะที่จริงมีตอนท้ายด้วยซีนแบบว่ากึ่งสนุกกึ่งดราม่านะมีเพลงชายของ pentagon นะซึ่งพี่ฮุยก็นั่งตรงกลางดูแบบปริ่มเลย ก็ฝากไปดูในรายการกันแล้วกันนะ ผมขอปิด EP นี้ด้วย คนไทยนะ2คนแสดงด้วยกันนะผมรู้สึกจะเป็น Winnie กับ Nice นะ2คนนะแล้วผมกับเพลง Go Go Bop นะของ EXO Shimmy Shimmy Go Go Bop อันนี้น้อง Nice นะแล้วก็ข้างหลังเป็น Winnie อือฮึ เกรงๆนิดนึง
Shimmy shimmy Ko Ko Bop I think I like it 긴장은 down down
โอเค
불러 말고
어지러운 마음속에 내가 들어가 익숙한데
Winnie ร้องดีนะร้องจะได้อยู่
아우 고요한 밤이야
อือหือ น้อง Nice ตึงเกิน
참을 수가 없어 빠져가 yeah yeah 너의 몸짓에는 취해가
ไม่ไหว เนี่ยเรื่องเต้นไม่ค่อยห่วงเลยจริงๆแต่เรื่องร้องเนี่ยแบบมีปัญหากันเยอะนะ
yeah.
숨겨둔 본능이 심이야. It goes down,
Down baby 리듬에 온몸을
It goes down,
down baby
맡기고 소리쳐.
จริงๆอ่ะเขาอาจจะร้องกันได้นะแต่ว่าอยู่บนเวที1ตื่นเต้น แล้วก็ 2เหนื่อยนะ
We going Ko Ko Bop.
ก่อนจะเป็นไอดอลเนี่ยต้องฝึกแบบเขาเรียกว่าพลังกายกันอีกเยอะนะ ถือว่าเต้นได้นะ
We going Ko Ko Bop.
คู่เนี้ยไม่ได้มีในรายการนะก็เลยไม่รู้ว่า ผลออกมาเป็นยังไงกันได้กี่ดาวอะไรอย่างงี้นะก็ฝากให้กำลังใจน้องๆ จากไทยกันด้วยนะ อีกคนนึงเป็นน้องมินนะซึ่ง ผมยังไม่เห็นจริงๆนะหรือผมหาไม่เจอวะ ถ้าใคร ผมว่าน่าจะยังไม่ได้แสดงน่าจะแสดง EP หน้านะก็เดี๋ยวเราติดตามกัน <laughs> หรือว่าแสดงไปแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะก็จบประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ EP 1 ของ Boys Planet นะ มีแบบตึงๆหลายคนนะ จริงๆก็อยากให้ไปดูรายการเต็มด้วยผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ อย่างที่บอก
Okay.
เราคนที่ปักไว้ตอนนี้แน่นอนว่า <laughs> น่าจะเห็นอยู่แล้วว่าผมปักฮันบินไว้โนหนึ่งเลยนะ ตอนนี้ก็นะ เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวมี ranking ให้ดูด้วยนะ ผมแปะ ranking ให้ดูก่อน ป้านี่ฮันบินเบอร์1เลยนะ จริงๆผมอาจจะดูสัก 2-3 EP ก่อนนะ จริงๆก็มีคนที่น่าสนใจหลายคนนะ แต่ว่าหลังจากดู EP 1 จบเนี่ย ผมปักไปที่ฮันบินนะ อันดับอื่นก็ดูตามภาพเลยนะครับผม ใครเชียร์ใครกันบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะ มาโปรโมทกันเลย อยู่ค่ายไหนฝั่ง G Group หรือ K Group อะไรแบบนี้นะ โปรโมทได้เต็มที่นะผม เดี๋ยวผมจะไปตามดูด้วยนะ เป็นใครกันบ้างอะไรแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม อันยอง